เย้นี่ก็เล่นได้จริงเลยนะฮะสำหรับการนะครับซื้อรหัสแบบเช่ามานะท่านผู้ชมนะ 5-14 วันนะตัวนี้ก็เช่าได้นะครับสูงสุดถึง 30 วันเลยนะครับนี่ราคาแค่ 20 กว่าบาทเองนะครับแล้วก็มีแบบซื้อแท้ด้วยนะ ซื้อแท้อยู่ที่ราคาประมาณ 850 บาทนะ นี่ไปซื้อกันได้นะครับ ที่ร้าน Nice MC Shop ร้านเช่า ID เกม Minecraft สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นซื้อแท้หรือว่าเช่า ID ก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน nicemcshop.com วิธีการซื้อเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับแนะนำนะครับวิธีการเล่นเจ้าตัวเกม Minecraft เวอร์ชัน Java Edition หรือว่า Bedrock บนคอมพิวเตอร์กันนะฮะ มันจะมีทั้ง ID แบบเช่านะท่านผู้ชมนะ อันนี้ไม่ถาวรนะครับ นี่ราคาหลัก 10 นะ ราคา 27 บาทถึง 171 บาทนะ กับในส่วนของแบบซื้อขาดเลยนะครับ ราคา 850 กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่แบบสนใจก็ลองดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ มาเดี๋ยวเราจะมาลอง ซื้อดูนะท่านผู้ชมนะพอดีผมเห็นแบบเว็บนี้มานะท่านผู้ชมนะเว็บ Nice MC Shop นะขาย ID แท้ Minecraft นะท่านผู้ชมนะบริการขาย ID เกม Minecraft นะครับมีทั้งแบบว่าซื้อ ID แท้เลยกับ ในส่วนของแบบเช่าในการเล่นนะท่านผู้ชมนะนะครับซื้อด้วย ซื้อผ่านแอปธนาคารได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของแอป True Money Wallet ก็ได้ด้วยนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะมาทีนี้เราจะมาลองเล่นกันดู ทีนี้เราจะมาลองซื้อกันดูนะครับ อันนี้เขาจะมีแฟนเพจด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่แฟนเพจของเขาแล้วก็ YouTube ของเขานะครับแล้วก็ Discord ของเขานะมีให้ช่องทางการติดต่อนะครับ เราสามารถไปดูกันได้นะครับเนาะติดต่อเขาได้นะครับ แล้วก็มี Discord เขาด้วยนะท่านผู้ชมนะทีนี้เราจะมาเข้าเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะวิธีการซื้อยังไงนะครับก็อย่างแรกก็มากดคำว่าสมัครสมาชิกก่อนตรงนี้นะครับนี่เนาะสมัครสมาชิกก่อนปุ๊บแล้วเราก็ สมัครสมาชิกไปนะครับแต่พี่จะทำการสมัครสมาชิกเนาะมันจะมีให้ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลแล้วก็รหัสผ่านในพวกนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เราก็จะใส่บรรทัดแรกก่อนนะชื่อนามสกุลเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะพี่จะใส่ลงไปนะครับส่วนต่อมานะครับอีเมลนะนี่อีเมลนะก็ใส่ลงไปได้เลยครับอย่าลืมต้องใช้อีเมลอย่างเช่นจะ Gmail หรือว่า Hotmail นะท่านผู้ชมนะพี่ก็ใส่ลงไปนะครับจากนั้นก็กำหนดรหัสผ่านมานะรหัสผ่านหลักๆนี่เขาก็บอกแล้วครับก็ใช้เป็นเบอร์โทรเราก็ได้นะครับเบอร์โทรเราเราก็ตามด้วย ตัวภาษาอังกฤษอะไรก็ได้นะครับเอาให้จำได้นะอันนี้ต้องจดไว้ทั้งหมดนะครับทั้งในส่วนของอีเมลแล้วก็ในส่วนของรหัสผ่านนี้ต้องจดไว้ด้วยนะอย่าลืมจดไว้ด้วยนะครับของพี่ก็จะใส่ลงไปเนาะใส่อันแรกนะครับก็ใส่อันที่2เป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนึงนะครับใส่รหัสผ่านอีกรอบนึงนะด้านล่างบรรทัดนี้นะครับจากนั้นนะครับกดสมัครสมาชิกนะตรงนี้โอเคนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะ กดยืนยันเพื่อทำการสมัครนี้เราก็จะได้ในส่วนของชื่อลูกค้ากับในส่วนของอีเมลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะให้มาที่ในส่วนของร้านค้านะครับท่านผู้ชมนะคำว่าร้านค้านะนี่เข้าไปได้เลยนะครับคำว่าร้านค้าตรงนี้ ปึ๊บนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับติ๊กคำว่าร้านขาย ID แท้ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเราดูก่อนนะว่าเราจะซื้อแบบอันไหนนะนี่หลักๆมันก็จะมีแบบว่าในส่วนของซื้อแบบมือสองนะเป็น ID มือสองตรงนี้นะครับอันนี้เป็น ID มือสองนะแล้วก็เป็น ID แท้นะครับใช้ได้นานเลยนะราคาประมาณ535 บาทนะท่านผู้ชมนะแล้วก็แบบเช่านะครับแบบเช่านี่จะอยู่ได้ไม่เกิน14 วันนะอยู่ที่5-14 วันนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็นในส่วนของแบบถาวรก็มีนี่อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับมันจะมีมือหนึ่งมือสองเนาะอันนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งราคาประมาณ856 บาทนะท่านผู้ชมนะเราก็จะมาดูก่อนนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนของพี่จะเล่นแบบเช่าแล้วกันเนาะลองเช่าดูนะครับสำหรับน้องๆที่แบบว่าไม่ค่อยมีเงินลองเช่าดูก่อนก็ได้มีเงินกำเงินมาสัก30 บาทแล้วกันนะเราก็กดเลือกซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับหรือกดคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับกดคลิกเข้าไปปึ๊บนี่ เห็นไหมมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็อ่านกำหนดให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ อ่านให้เรียบร้อยนะครับนี่เช่ามันก็อยู่ที่ราคาประมาณ 5-14 วันนะแล้วก็15-30 วันเอาง่ายๆคือไม่เกินเดือนหนึ่งนะสำหรับการเช่านะท่านผู้ชมนะ เนาะทีนี้เราก็ทำการกดเลือกซื้อได้เลยครับกดตรงนี้นะครับเลือกซื้อนะอย่าลืมอ่านเลยนะครับนี่ มันเป็น เวอร์ชัน Java Edition นะกดเลือกซื้อได้เลย นะฮะ แล้วก็นี่นะฮะมันก็จะขึ้นมานะครับนี่มีแบบว่า 15-30 วันนะอันนี้ก็เปลี่ยนได้หมดนะครับราคา90 บาทแต่ตอนนี้สินค้าหมดนะครับเราก็ดูอันต่อไปนะฮะอันนี้เป็นในส่วนของ80 วันถึง90 วันนะครับเปลี่ยนได้หมดรหัสอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็หมดเหมือนกันนะครับถัดไป อันนี้ 50-60 วันนะครับได้หมดเลยนะครับมีเกมให้เล่นด้วยนะครับมันเป็น Xbox Game Pass เนาะอันนี้เนาะนะครับมีมากกว่า400กว่าเกมนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับก็ราคาประมาณ160 บาทนะอันนี้ก็หมดเหมือนกันนะครับอันนี้มันจะเป็น Xbox Game Pass นะที่ผ่านมานะครับนี่เห็นไหมนี่ Xbox Game Pass คือมันสามารถเล่น Minecraft ก็ได้แล้วก็เล่นเกมอื่นก็ได้ในของ Microsoft นะท่านผู้ชมนะ อันนี้มัน3หน้ามันหมดไปแล้วเนาะให้เลื่อนมาหน้าสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะนี่เลื่อนมาหน้าสุดท้ายมันจะมีคำว่า 5-14 วันนะครับแล้วก็เปลี่ยนรหัสได้หมดแล้วก็ใช้ Xbox Game Pass ได้ด้วยนะครับทีนี้เราก็ทำการนะครับดูรายละเอียดของมันขึ้นไปนะมันแนะนำให้เป็น Windows 10 ขึ้นไปนะ Windows 10 กับ 11 นี่ใช้งานได้นะครับท่านผู้ชมนะทีนี้นะครับเราก็จะทำการกดเพื่อเลือกซื้อสินค้าตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ราคา30 บาทนะ27 บาทนะครับกดเลือกซื้อสินค้านี้ปุ๊บเราก็จะขึ้นมาเลือกช่องทางชำระนะฮะท่านผู้ชมนะเราก็เลือกในส่วนของพร้อมเพย์นะครับติ๊กพร้อมเพย์ตรงนี้ นี่นะฮะนี่มันก็จะมีวิธีการนะครับให้เราได้ดูด้วยนะวิธีการแบบสแกนจ่ายอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ดูให้เรียบร้อยก่อนนะ1 นาทีนะครับกับอีก40 วิดูให้เรียบร้อยก่อนแต่พี่ไม่ดูนะเพราะว่าพี่ดูแล้วนะครับพี่ก็จะไปกดที่คำว่าฉันเข้าใจนะครับนะตรงนี้นะกดตรงนี้ไปเลยนะครับเพื่อไปหน้าเติมเงินนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาเป็น QR code นะท่านผู้ชมนะ ส่วนต่อมานะครับก็ให้เรานะครับทำการนะครับเปิดแอปธนาคารของเราขึ้นมาเพื่อที่จะ ซื้อได้เลยนะครับ เจ้าตัวสแกน QR code เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 10 นาทีนะ สามารถไปสแกนที่ 7-Eleven ก็ได้ หรือนะครับสแกนผ่านเจ้าตัวแอป True Money Wallet ก็ได้ หรือนะครับสแกนผ่านเจ้าคนที่มีแอปธนาคารนะ อย่างเช่นพ่อแม่เรามีเนี่ยไปขอพ่อแม่ท่านนะบอกว่าพ่อขอ 30 บาทได้ไหมสแกนจ่ายนี้หน่อยจะซื้อเกมหรือว่าไปขอญาติพี่น้องอะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ หรือว่าเงินเอาเงินตัวเองนะเก็บไปนะครับ แล้วก็ไปให้เขาสแกนให้ก็ได้นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เขาแบบว่ามีในส่วนของแอปธนาคารเนาะท่านผู้ชมเนาะก็สามารถใช้ด้วยกันได้แอป True Money ก็สามารถสแกนได้เช่นเดียวกันนะครับหรือไปสแกนที่ตู้หรือว่า 7-Eleven กันได้นะครับทีนี้ผมก็จะทำการนะครับมาสแกนจ่ายเงินแล้วกันเนาะทีนี้พี่จะเปิดแอป True Money มานะสำหรับใครที่มีแอป True Money นะหรือว่าแอปธนาคารก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับจากนั้นก็กดคำว่าสแกนนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอปธนาคารหรือ True Money นะครับแอปสแกนเนี่ยกดคำว่าสแกนนะครับนี่รูปสแกนนะกดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ไปสแกน QR code ได้เลยจึดึงแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับจากนั้นเราก็เติมเงินให้เรียบร้อยนะจ่าย 27.82 บาทนะครับกดจ่ายได้เลยนะจ๊ะ นี่เรียบร้อยนะครับนี่บันทึกใบเสร็จไว้ด้วยนะครับเห็นไหม ในหน้านั้นนะครับมันก็จะกระพริบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมันกระพริบมาแบบนี้มันก็จะบอกวิธีการสั่งซื้อสินค้านะนี่เราจะได้รหัสมานะเห็นไหมอีเมลนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับจากนั้นนะเราก็ดูนะครับว่าวิธีการใช้งานทำยังไงนะครับท่านผู้ชมนะอีเมลความปลอดภัยตรงนี้นะครับไม่ได้เพิ่มอะไรไว้อยู่แล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรหัสก็ได้หรือแนะนำให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะทีนี้ เราเนี่ยจะทำการนะครับ เข้าเล่นเกมเลยนะท่านผู้ชมนะหลังจากที่เราได้รหัสนี้มาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะจากนั้นนะท่านผู้ชมนะเราก็ทำการนะครับมา search ที่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเห็นช่องคำว่า search ไหมนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับกดติ๊กขึ้นมาได้เลยนะครับเราพิมพ์คำว่า Xbox นะท่านผู้ชมนะนี่ Xbox มันจะขึ้นมาอย่างนี้เป็น Xbox App นะกดติ๊กขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้จะมีทั้งในส่วนของ Windows 10 แล้วก็ Windows 11 นะครับจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะให้เราทำการนะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็อัปเดตที่เรียบร้อยกดโอเคนะตรงนี้นี่แนะนำให้ใช้ Wi-Fi แรงๆนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบมี Wi-Fi แรงๆแนะนำให้ใช้นะครับ ไม่งั้นมันจะเอาไม่อยู่นะท่านผู้ชมนะคือมันจะโหลดช้าแหละพูดอย่างนี้นี่รอมันดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับจากนั้นก็กด yes ได้เลยนะถ้ามันมีอะไรให้ขึ้นมาให้กดนะครับเราก็กด yes ไปได้เลยนะ yeah very good นี่นะมันก็จะขึ้นในส่วนของLauncher to Xbox App ขึ้นมาแบบนี้นะครับรอมันอัปเดตจนเสร็จนะคนดูนะไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับล็อกอินนะท่านผู้ชมนะให้เรียบร้อยนะฮะนี่กด ให้กดmember sign in ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ member sign in ตรงนี้นะครับกดติ๊กขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะให้เราได้ทำการล็อกอินนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะให้เราทำการเลือกตรงนี้นะครับ Microsoft Account ตรงนี้นะนี่ Microsoft Account ตรงนี้นะครับนี่เลือกอีกอันนึงนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับเลือกตรงนี้นะจากนั้นกด continue ปึ๊บนะฮะ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับมันจะให้เราใส่รหัสนะจำได้ไหมรหัสเราได้จากไหนก็คือที่เราซื้อไปเมื่อกี้เนี่ยนะท่านผู้ชมนะนี่รหัสจะเล่นใน5-14 วันนะเป็นมือหนึ่งนะครับนี่รหัสมันจะอยู่นี้เนี่ยเห็นไหมอีเมลกับรหัสตรงนี้นะครับบรรทัดแรกเนี่ยเราก็ก๊อปอีเมลมาเลยนะครับก๊อปอีเมลมาก่อน นะครับ ก๊อปอีเมลมาให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็นำไปใส่นะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับนำมาใส่นะฮะนำมาใส่ในแอป Xbox ที่เราล็อกอินตรงนี้ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วกด next นี่จากนั้นนะครับเราก็ไปเอา password มาใส่นะ นี่ password ก็คือบรรทัดที่ 2 นะครับ รหัส ปั๊บแล้วก็พับลง แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้แล้วกด sign in โอเคนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะให้เราเลือกนะครับ มันจะมีให้เลือกในส่วนของอีเมลนะครับ แล้วก็มือถือนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่จะเลือกนะฮะแต่ว่าต้องใส่นะ พี่ก็จะเลือกอันแรกเนาะท่านผู้ชมนะแล้วพี่ก็ใส่อีเมลของพี่ลงไปนะครับ อีเมลสำรองนะท่านผู้ชมนะอย่างเช่น Gmail นั่นเองนะที่เรามีอยู่ หรือว่า Gmail ที่เราสมัครเมื่อตอนแรกนั้นก็ได้ อย่าลืมนะครับที่พี่เคยบอกว่าให้จดไว้ เอามาใส่ได้เลยนะ ตอนนี้เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่เพราะว่าพี่จดไว้อยู่แล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ จดไว้แล้วนี่แล้วลืมนี่ตายเลยนะครับคนดูจากนั้นเมื่อใส่ลงไปเสร็จแล้วเป็นอีเมลสำรองนะกด next ได้เลยนะครับนี่มันจะรอมาสักครู่หนึ่งนะฮะนี่นะฮะจากนั้นนะครับมันก็จะมาเป็นหน้านี้นะมันจะส่งโค้ดไปที่ Gmail เรานะเราก็เข้าไปที่ Gmail ของเรานะของพี่เป็นGmail หรือว่าอีเมลจากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับท่านผู้ชมนะ มันจะส่งโค้ดไปที่อีเมลของเรานะ ที่เราได้สมัครไปเมื่อตอนแรกนะจำได้ไหม ทีนี้พี่เอามาใส่อยู่แล้วเนาะพี่ก็จะทำการนะครับ ไปเอาเจ้าตัวโค้ดนั้นมานะครับท่านผู้ชมนะ เอามาจากไหนแล้วก็ไปที่เมลของเรานั่นเองนะครับของพี่เป็น Gmail พี่ก็จะไปที่ Gmail นะท่านผู้ชมนะ นี่นะของพี่มาที่ Gmail นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะเราก็เลือกอีเมลของเรามาให้ถูกอันด้วยนะจ๊ะแล้วก็เลือกอีเมลมาให้ถูกอันนะจากนั้นพี่ก็จะเข้าไปนะมันจะขึ้น มาคำว่า Microsoft Account ตรงนี้นะกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโค้ดในส่วนของ Security ตรงนี้นะครับแล้วก็ก๊อปมานะท่านผู้ชมนะ Copy ฟึบแล้วก็มาในส่วนของวางลงไปนะครับท่านผู้ชมนะนี่วางลงไปในโค้ดตรงนี้นะครับนี่วางลงไปให้เรียบร้อยนะจ๊ะจึงกด next นะครับต่อไปนี่โอเค จากนั้นกดโอเคนะครับจากนั้นมันจะขึ้นในส่วนของ Windows Security เป็น PIN มานะ PIN เนี่ยจากไหนนะครับท่านผู้ชมนะหลายคนงงมากเลย PIN เอาง่ายๆคือมันเหมือนรหัสปลดล็อกหน้าจอของเรานั่นเองนะครับสมมติน้องๆมีรหัสปลดล็อกหน้าจอมือถือนะครับก็จะเหมือนคล้ายๆกันเลย แต่ว่าอันนี้เป็นรหัสปลดล็อกหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับใครที่ใส่ไว้นะท่านผู้ชมนะ ตอนที่เราเปิดเครื่องแล้วมันให้ใส่ อันนั้นคือรหัสปลดล็อกหน้าจอนั่นเองคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับส่วนใครแบบว่าเอ้ยไม่มีมันไม่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ใส่เนาะแต่ของพี่เนี่ยใส่ไว้อยู่แล้วนะเวลาพี่เปิดเครื่องคอมมาพี่ต้องใส่ตัวเลขปลดล็อกหน้าจอเขาเรียกว่า PIN นั่นเองนะครับพี่ก็จะใส่ลงไปเนาะ น้องๆคนไหนที่ใส่ล็อกหน้าจอไว้อยู่แล้วคอมพิวเตอร์ของตัวเองก็ใส่ลงไปนะครับนะครับ PIN ในนี้ PIN ปลดล็อกหน้าจอเหมือนโทรศัพท์เราเลยนะครับพี่ก็ใส่ลงไปเนาะ นี่พอใส่ถูกปุ๊บมันก็จะเข้าได้เลยนะครับ อย่าลืมกด enter ด้วยนะ อันนี้ก็รอแป๊บนึงนะครับ just moment นี่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด let's go ได้เลยนะฮะ นี่แล้วก็ในส่วนของกด browse Microsoft ตรงนี้ไหมนะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะ นะครับ นี่ผมไม่กดนะฮะ นี่ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่มันก็จะมีแบบว่าเจ้าตัวเกมอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ค้นหานะครับด้านบนตรงนี้ตรงกลางตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่พิมพ์ค้นหาตรงรูปตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่าไม่ใช่พิมพ์คำว่า Minecraft นี่ Minecraft นี่นะฮะแล้วกด enter ได้เลยนะครับ นี่มันจะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ที่จริงเกมที่มีอยู่ในนี้สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ แต่ของพี่จะเล่นในส่วนของ Minecraft เนาะท่านผู้ชมเนาะจากนั้นนะครับให้เรานะครับมาเลือกตรงกลางตรงด้านบนนะแล้วก็พิมพ์คำว่า Minecraft Java นะท่านผู้ชมนะนี่มันจะขึ้นมานะครับ Minecraft Java Bedrock เนี่ยกดติ๊กเข้าไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ติ๊กเข้าไปเสร็จปุ๊บโอเคครับเราจะทำการกด install นะท่านผู้ชมนะนี่ install ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลือก drive นะที่เราต้องการลงนะกด install ได้เลยนะฮะนี่จากนั้นมันก็จะทำการนะครับดาวน์โหลดเองอัตโนมัติเลยนะสำหรับใครที่ขึ้น error อะไรพวกนี้นะแนะนำให้ restart คอมพิวเตอร์ก่อน1ครั้งนะท่านผู้ชมนะ นะครับ restart คอมให้เรียบร้อยก่อน1ครั้งนะฮะแล้วก็มันก็จะโหลดลงได้นะท่านผู้ชมนะแล้วทำวิธีเดิมเลยนะท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เราก็รอมันโหลดจนเสร็จนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นนะครับที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะเราให้เราทำการกด play ได้เลยนะตรงนี้นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับคำว่า choose what to play นะฮะเราจะเล่นผ่านอันไหนนะครับผมแนะนำให้เล่นผ่านเจ้าตัวMinecraft Launcher ตรงนี้นะครับกดเล่นผ่านตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่เราก็รอมันสักครู่หนึ่งมันจะทำการอัปเดตนะครับให้เรียบร้อยนะ ต้องเลือกอันนี้นะครับอันแรกนะครับ ทีนี้ก็รอมันอัปเดตนะแล้วก็รอมันนะครับจากนั้นเราก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เราทำการกดเลือกที่คำว่า Microsoft Login ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะฮะ จากนั้นมันจะให้เราเลือกรหัสนะครับท่านผู้ชมนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรหัสเนี่ยเรามันก็จะล็อกอินไว้ให้อยู่แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดคำว่า let's go ได้เลยนะฮะนี่นะมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็กดทำการนะครับclose ได้เลยนะท่านผู้ชมนะกด close ตรงนี้ก็ได้เลยนะครับจากนั้นเราก็รอมันนะครับสักครู่หนึ่งนะนี่มันก็ขึ้นในส่วนของเจ้าตัว Minecraft Launcher แบบนี้ขึ้นมานะครับเราก็เลือกเกมนะท่านผู้ชมนะเลือกเกมนะครับเราเลือกไปที่ Minecraft Java Edition ตรงนี้นะครับเนี่ยเมื่อมันขึ้นมาอย่างนี้กด dismiss ตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้เราก็สามารถกดเล่นกด play ตรงนี้ได้เลยนะนี่กด play ตรงนี้ได้เลยปึ๊บแล้วเราก็ตั้ง username ของเราก่อนพี่จะตั้งชื่อของพี่ลงไปนะครับนี่นะฮะจากนั้นก็กด confirm ได้เลยนะครับ username นี่คือชื่อเรานั่นเองนะไม่ต้องไป งงอะไรมากนะครับ <laughs> มันคือชื่อเรานะครับจากนั้นเราก็รอมันลงจนเสร็จนะนี่ไหมก็ประมาณเกือบ1กิกนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะ เวลาเราเข้าเล่นเกมนะท่านผู้ชมนะนะท่านผู้ชมก็ให้มาที่ด้านล่างนะครับคำว่า search ตรงนี้นะครับติ๊กขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Minecraft นะ นี่ Minecraft Launcher ตรงนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะฮะให้เรานะครับทำการเลือกได้เลยนะครับนี่ผมแนะนำให้กดคลิกขวาก่อนนะครับแล้วก็มาในส่วนของ Pin to Taskbar ตรงนี้นะครับนี่ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะด้านล่างนะครับนี่ตรงนี้ นะฮะไม่ต้องตกใจนะทีนี้นี่นะฮะนี่มันก็จะ เข้าเกมมาได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ
Press enter to enable the narrator.
นี่ตัวนี้นะครับเราก็กดขยายจอใหญ่ได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกภาษาได้นะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกนะแต่ภาษาไทยสระมันลอยนะฮะนี่เห็นไหมภาษาไทยมันสระลอยนะเพราะฉะนั้นผมก็จะกดโอเคไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมจะเล่นเป็นภาษาไทยนี่เป็นเวอร์ชั่น1.2.1 เลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ภาษามันสระมันลอยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกลับมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคนดูนะดีที่สุดแล้วนะครับน้องๆนะ นะครับนี่เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะจากนั้นเราก็กด continue ได้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ ทีนี้ผมจะไปปรับกราฟิกอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะครับผมจะปรับในส่วนของ music ตรงนี้ลงนะครับท่านผู้ชมนะแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็กราฟิกนี่ผมจะปรับเป็น FOV ขึ้นมาสักประมาณ อันนี้ละกันนี่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วกด done นะตรงนี้แล้วก็กดในส่วนของ Single Player อันนี้มันจะมีให้เล่นในส่วนของ Multiplayer กับ Single Player อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเนาะเล่นได้ด้วยนะครับเล่นได้แท้เลยนะท่านผู้ชมนะถ้าจอมันไม่เต็มจออย่างนี้ให้เราทำการกด Option ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปในส่วนของตัว Video Setting ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็เลื่อนหานะครับ ในส่วนของคำว่า Full Screen นะท่านผู้ชมนะนี่ Full Screen นะครับ ตรงนี้นะฮะนี่จะเจอ Full Screen นะกดที่ขึ้นมาเป็น On แบบนี้นะครับแล้วกดโอเค นะครับแล้วกด Done แล้วก็กด Single Player ได้เลยนะผมจะไปเล่นแบบ Single Player นะท่านผู้ชมนะ มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับอันนี้นะเวอร์ชัน Java นี่จะเป็นเวอร์ชัน PC นะท่านผู้ชมนะส่วนเวอร์ชันBedrock นี่จะเป็นในส่วนของเวอร์ชันที่เป็นเหมือนมือถือนะท่านผู้ชมนะมันมี2เวอร์ชันนะครับ เนาะ ก็อย่าหลงแล้วกันนะฮะนี่มาแล้วนะครับเจโด เห็นไหมเล่นได้จริงนะท่านผู้ชมนะ นี่เอาว่าโอ้โหเวอร์ชันนี้นะครับก็ตามที่บอกเลยนะครับรหัสนี่มันจะเล่นได้ประมาณ 5-14 วันนะในราคา 24 บาทเอ้ย 5-14 วันนะครับในราคา 27 บาทนั้นนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบว่าหามาเล่นก็อันนี้ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเล่นแบบซื้อขาดเลยนะท่านผู้ชมนะเป็น ID แท้ถาวรเลยนะครับก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ500ราคาประมาณ800กว่าบาทนะอันนี้ก็เป็นรหัสตัวเองนะครับแต่ผมจะทำคลิปแยกไว้ให้อีกคลิปหนึ่งเนาะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นแบบว่าแบบเช่านะสำหรับคนงบน้อยอยากซื้อมาลองกันก่อนนะนี่ผมก็ตีบล็อกตีอะไรได้เลยปกตินะท่านผู้ชมนะ นี่ very good นะครับนี่กดวางบล็อกได้นะครับ นี่ลง mod ลงอะไรได้นะสำหรับเจ้าตัวเวอร์ชันนี้นะครับเนาะถ้าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนี่ก็จะเป็นเวอร์ชันในส่วนของBedrock นะ Bedrock นี่จะ co กับมือถือนะท่านผู้ชมนะคือมือถือกับ PC เล่นร่วมกันได้แต่ Java นี่จะเล่นร่วมกัน ไม่ได้นะจ๊ะน้องๆนะ นะครับนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการนะครับซื้อในส่วนของเจ้าตัวเกม Minecraft นะท่านผู้ชมนะมันมีแบบว่าเวอร์ชั่นถาวรนะท่านผู้ชมนะมือหนึ่งนะครับ856 บาทกับในส่วนของมือ2นะท่านผู้ชมนะเล่นได้ประมาณ 5-14 วันราคา 27 บาทนะแล้วก็แบบมือหนึ่ง ID เช่านะท่านผู้ชมนะ Xbox Game Pass นะครับก็อยู่ที่ราคาประมาณ 27 บาทนะเล่นได้สูงสุดถึง 14 วันเลยนะครับแล้วก็แบบมือ2นะราคาจะอยู่ที่ประมาณนะครับ300กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะ นะครับก็เลือกกันได้นะครับในเว็บ nicemcshop.com นะท่านผู้ชมนะก็ไปซื้อกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า